น้ำมะพร้าวใครๆก็ชอบค่ะ อร่อยสดชื่น แต่ถ้าทานคู่กับกาแฟเนี่ยมันจะอร่อยกว่า เคยทานคู่กับกาแฟไหมคะ หลายคนเคยทานแล้ว แล้วหนูจะบอกเลยว่าสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของกาแฟแจ่มใสนะคะ เป็นกาแฟตัวใหม่ล่าสุดค่ะ กาแฟมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดที่เรียกว่า เอ็ม ซี ที Oil ที่เป็นไขมันดีช่วยกำจัดไขมันเลวและช่วยควบคุมความหิวตั้งแต่ระดับฮอร์โมน วันนี้ใครอยากได้เดี๋ยวหนูให้เอาไปทาน คุณแม่ค่ะเวลาชงแม่ใส่น้ำนิดเดียวพอนะ แล้วแม่ก็ใส่สองซองไปเลย มันจะควบคุมความหิวระดับฮอร์โมนแบบถึงโดส คือควบคุมความหิวแบบอยู่หมัดเลย วันนี้ใครอยากได้นะคุณแม่เดี๋ยวหนูให้ราคาตกห่อห่อละแปดสิบกว่าบาท เธอมันคุ้ม แล้วมันก็ดีมาก วันนี้นะหนูจะให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห่อ
ห่อใหญ่เลย
ในราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท จะส่งฟรีปลายทางให้ทุกบ้าน ใครที่บอกอยากได้เปิดแป้นพิมพ์พิมพ์สน อ่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์เป็นมอม้าสี่
มอมาสี่ดีกว่า ได้
เพราะว่าวันนี้หนูจัดให้เต็มระบบเลย
เอาพิเศษสุดๆ
เบาหวานความดันไขมันทานได้ค่ะ พี่อะไรพี่ยุพาถามมาใช่ไหม พี่ยุพาขาทานได้เลยนะคะ คุณพ่อเป็นคุณพ่อพี่ยุยุพาเนี่ยเป็นเบาหวานอยู่สามารถให้ทานได้เหมือนกันนะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้เปิดแป้นพิมพ์พิมพ์มอมาสี่นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ